รักแท้แพ้ระบบ ไมนูขอย้ายเหตุอยู่ไปก็ไม่ได้ลง อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ คอบบี้ไมนูถือเป็นหนึ่งในกองกลางดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในอังกฤษ เขามีจุดเด่นด้านการครองบอลและการพาบอลผ่านพื้นที่แออัด ความมั่นใจในการเล่น การตัดสินใจที่รวดเร็ว รวมถึงการควบคุมบอลที่แม่นยำในพื้นที่แคบในแดนกลางนะครับ จุดแข็งอีกด้านหนึ่งคือการกดดันสูงและการเข้าปะทะทันทีหลังเสียบอล ซึ่งช่วยทีมได้มากในพื้นที่สำคัญหน้าเขตโทษ นอกจากนี้ไมนูยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เกม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในการจ่ายบอลเจาะแนวรับจากแดนกลาง ขณะเดียวกันเขายังเป็นผู้เล่นที่เลือกการส่งบอลได้อย่างชาญฉลาด โดยมักเล่นอย่างปลอดภัย แต่พร้อมเสี่ยง เลี้ยงหรือพาบอลทะลุเมื่อเห็นโอกาส อย่างไรก็ตามครับ จุดอ่อนของไมนูที่ยังต้องแก้ไขก็คือการเล่นลูกกลางอากาศที่ไม่แข็งแกร่งนัก โดยมีอัตราชนะการดวลเพียง 25-35% เท่านั้น อีกทั้งบางสถานการณ์เขายังขาดความเร็วและความคล่องตัวทำให้บางครั้งครับเขาถูกวิจารณ์ว่าจ่ายบอลปลอดภัยเกินไป จนเสี่ยงถูกกดดันในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ครับระบบการเล่นของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมที่ใช้แผน 3-4-3 ก็ไม่เอื้อให้ไมนูได้ลงสนามร่วมกับบรูโน่ แฟร์นันเดส เนื่องจากบทบาทซ้อนทับกันและมีข้อจำกัดทางแท็กติก สถานการณ์ปัจจุบันของไมนูในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไม่สู้ดีนักครับ เขาไม่มีโอกาสได้ลงเล่นใน 2 เกมแรกของลีก อีกทั้งยังมีความขัดแย้งเรื่องสัญญาและค่าเหนื่อย ทำให้เจ้าตัวเริ่มพิจารณาการย้ายทีมอย่างจริงจัง สโมสรใหญ่หลายแห่งให้ความสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นเชลซีที่จับตาดูอย่างใกล้ชิด รวมทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เปิดการเจรจาและเชื่อว่าเขาเหมาะกับบทบาทมิดฟิลด์หมายเลข 8 หรือแม้กระทั่งเรอัลมาดริดที่มีข่าวว่าเข้ามาแย่งชิงตัว นอกจากนี้ครับยังมีบาเยิร์นมิวนิก อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส และไบรตันที่ต่างมองว่าไมนูเป็นอนาคตในแดนกลาง หากมองในเชิงระบบการเล่นนะครับ แผนที่เหมาะสมกับไมนูมากที่สุดก็คือ 4-3-3 และ 4-2-3-1 เพราะทำให้เขาสามารถยืนเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 หรือ 1 ในคู่กลาง โดยมีตัวตัดเกมช่วยซ้อนทำให้เขาได้ใช้จุดแข็งในการพาบอลขึ้นหน้า และสร้างสรรค์เกมโดยไม่ต้องแบกรับภาระเกมรับเต็มที่ อีกทางเลือกหนึ่งคือระบบ 3-5-2 ที่มีกองกลางหนาแน่น เปิดโอกาสให้เขามีพื้นที่มากขึ้นในการเคลื่อนบอลและหาช่องเจาะแนวรับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ระบบ 4-4-2 แบบแบนหรือ 3-4-3 แบบที่อโมริมใช้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าไม่เหมาะสม เนื่องจากจำกัดบทบาทของเขาและบังคับให้ต้องชนตรงกลางมากเกินไป โดยสรุปแล้วครับคอบบี้ไมนูเป็นนักเตะที่มีศักยภาพจะกลายเป็นตัวจักรสำคัญของทีมใดก็ตาม ที่ต้องการมิดฟิลด์เชิงสร้างสรรค์ซึ่งสามารถครองบอลพาบอลทะลุและเชื่อมเกมได้อย่างมั่นใจ หากเขาเลือกย้ายไปอยู่กับสโมสรที่มีระบบเปิดกว้างต่อการใช้ศักยภาพ เช่นเชลซีหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์ โอกาสในการก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในระยะสั้นมีสูง ขณะที่เรอัลมาดริดก็เป็นปลายทางที่น่าดึงดูด หากไมนูต้องการก้าวสู่ความท้าทายบนเวทียุโรปชั้นนำสำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ในวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย และเรามาติดตามกันนะครับว่าคอบบี้ไมนูจะได้ออกสตาร์ทในระบบของอโมริมนะครับเป็นตัวจริงในวันเสาร์นี้หรือไม่ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจแล้วกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ